ผมเข้มผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford Ek Chanthaburi นะครับวันนี้เราจะพาไปดูภายในภายนอกของ Ranger Raptor X กัน ว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วมันโดดเด่นแค่ไหน มันหล่อขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาดูภาพรวมกันก่อนนะครับผมนะครับคร่าวๆเลยก็กระจังหน้านะครับที่มีสีดำ นะครับ ชุดแต่งเป็นสีดำรอบคันนะครับ เพิ่มความดุดันมากขึ้นใน Raptor นะครับ Ranger Raptor X นะครับผมสิ่งที่เราเห็นใน สะดุดตามากๆเลยคือสติ๊กเกอร์แบบ Over the Top นี้นะครับผมทำให้ Ranger Raptor X คันนี้นะครับ ดูมีมิติมากขึ้น ตัวลากจูงสีแดงนะครับ แม็กยางที่มองผ่านๆแล้วก็เอ้ยเหมือน Raptor ทั่วไป แต่ว่า ดูนะครับสังเกตแม็กนะครับ เป็นสีดำ นะครับ ที่มันดูดุดันมากขึ้น ด้านหลังนะครับผมมาพร้อมกับ roll bar เหล็กแบบใส่ใน Raptor X ดูเท่ไม่ธรรมดานะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับให้ความสว่างชัดเจน สติกเกอร์นะครับผมจริงๆแล้วคาดยาวจากด้านหน้ามาถึงด้านหลังนะครับ แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นคือตาสัญลักษณ์ของ Ford เป็นสีดำให้ความดุดันมากขึ้นสำหรับเจ้า Raptor X คันนี้ ขึ้นมาภายในตัวรถนะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยที่เราเห็นได้ชัดเจนคือ นะครับการเดินด้ายสีแดงนะครับตะเข็บเดินด้ายจะเป็นสีแดงแบบนี้ วันนี้ภาพรวมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Ranger Raptor X นะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะพาไปดูแบบจริงจังนะครับ เดี๋ยวจะ พาไปดูแบบเจาะลึกเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ